สวัสดีครับทุกคนเที่ยวประเทศสวีเดน วันนี้เรามาอยู่กันในใจกลาง Stockholm เมืองหลวงสุดคลาสสิกของสวีเดน วันนี้เรามีนัดกับอดีตที่ยิ่งใหญ่ถึง 2 เรื่องครับ คือเรือรบที่จมดิ่งใต้ทะเลนานกว่า 300 ปี และพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ไปลุยกันเลยครับ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่เราได้ผจญภัยกันเองแล้วนะครับสองคนใน Stockholm เมืองหลวงของสวีเดนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันทั้งหมด 3 ที่ถ้าเป็นไปได้นะครับ ที่แรกเราจะไป Vasa ใช่ไหมนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของไวกิ้งนะครับและที่ที่ 2 เราก็จะไป พระราชวังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าภารกิจในวันนี้เราจะทำสำเร็จไหม ลองดูครับผม และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ VasaMuseum นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ด้านนู้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ ภารกิจที่ 1 ก็ถือว่าสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีครับและแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ VasaMuseum นะครับ ด้านหลังเรานะครับ ใหญ่โตอลังการมากนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของไวกิ้งนะครับ ส่วนด้านหลังผมนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ ที่จะต้องกลับออกมาถ่ายนะครับ โอ้โหดูแม่ ช่างสวยงามเหลือเกินนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ต้องไปถ่ายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในนะครับ ว่า VasaMuseum จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่เรามาพิพิธภัณฑ์นะครับ ตอนนี้ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ อารมณ์เหมือนเข้าบ้านผีสิง โอ้ยว้าวมากเลย ว้าวมากเลยทุกคน โอ้โห คุ้มที่สุดที่จะมา นี่คือเรือที่ใช้จริง ๆ นะครับ ไม่ได้แบบว่าสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับ
เขาสร้างเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ปล่อยออก
แล้ว
แล้วก็เพียงไม่นานก็จมเลย
จมเลย เนื่องด้วยว่า
หนัก
หนักเกินไปนะครับเขาเรียกว่าไม่ได้ทดลองหรือไม่ได้validate นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเรือลำนี้ใหญ่จริง ๆ นะครับ นี่มันเรือหรือปลาวาฬกันแน่ครับเนี่ย โอ้โหดูถึงความอลังการของเจ้าเรือลำนี้นะครับ และถ้าเรือลำขนาดนี้หลายคนก็ลองสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วสมอเรือมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยครับนี่คือขนาดความใหญ่ของสมอเรือนะครับ เทียบกับเรือนะครับ เหมาะสมกันเลยทีเดียว และนี่คือความยิ่งใหญ่ของเรือลำนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบๆเรือลำนี้เลยนะครับว่าใช้เวลาในการเดิน รอบเรือลำนี้นี่มันนานขนาดไหนนะตอนนี้เราคืออยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นที่อยู่ใต้ท้องเรือแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายชั้น3ให้ดูนะครับ อยากบอกว่ามัน <laughs> ยิ่งใหญ่มากๆนะครับหลายๆคนก็คงคิดว่าเอ๊ะมันคงจะอยู่ได้นานใช่ไหมครับคือมันเป็นเรือที่แบบมีคนสร้างขึ้นมาเพราะว่าจะเป็นเรือที่ไม่มีวันจมแหม พูดคำนี้ทีไรนี่ได้เรื่องทุกทีนะครับบอกเลยเหมือนไททานิกใช่แต่นี่มีเกิดก่อนไททานิกนะครับเป็นเรือที่สร้างขึ้นมาเพราะว่ามีการบรรจุกระสุนนะครับบรรจุปืนใหญ่รวมถึงเนี่ยครับตัวการก็คือสถาปัตยกรรมทั้งหลายนะครับที่เป็นหุ่นนะครับหรือว่าเป็นตัวทำมาจากโลหะซึ่งมันหนักมากๆนะครับ ทำให้ balance ของเรือมันไม่ได้นั่นเองพอ balance ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็คือจม เรื่องของเรื่องก็คือประมาณนี้นะครับใช้เวลาในการเดินเรือทั้งสิ้นเห็นเขาบอกว่าไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับเราเดินรอบๆเรือนะครับตอนนี้มาอยู่ท้ายเรือแล้วนะครับเมื่อกี้ตอนที่เราเดินชั้น2นี่ก็จะเดินได้รอบชั้น2นะครับวันนี้มาดูชั้น1เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ชั้น2กันนะครับว่าเรือลำนี้มันอลังการขนาดไหนนะครับมันมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะครับสำหรับอาคารแห่งนี้นะครับ ที่ชั้น2มันค่อนข้างกว้างนะครับชั้น1มันจะแคบหน่อยแล้วชั้น2คนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นชั้นที่คนเข้าออกกันเยอะนะครับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเราเลยเดินค่อนข้างลำบากแต่เดี๋ยวเราจะเดินให้ครบ3ชั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบเรือ ต้องบอกว่าต้องมาครับสำหรับที่นี่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ชั้น1พดจบไปแล้วครับ และเรือใหญ่ๆเหล่านี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะขึ้นบกได้นะครับจึงต้องมีเรือลำเล็กๆนะครับเพราะว่า เรือลำใหญ่เข้าบกก็จะเกยตื้นนะครับนี่คือขนาดของเรือ คล้ายๆกับเรือเข้าบกนะครับของเขานะครับก็ใหญ่พอๆกับเรือ ปัจจุบันของเราเลยทีเดียวนะครับเป็นเรือพายนะครับเป็นเรือพายดูขนาดพายของเรือนะครับยาวกว่าครึ่งลำเรือเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นเรือจำลองนะครับ แบบที่มีใบเรือ แล้วก็ปืนใหญ่แบบครบนะครับมีช่องเล็กๆนี่คือช่องที่ใส่ปืนใหญ่นะครับ สังเกตว่าปืนใหญ่ก็เยอะมากเลยทีเดียวเขาเรียกว่า balance มันไม่ได้นะครับและนี่คือเหตุผลนะครับ เพราะว่าด้านหลังของลำเรือนะครับ เต็มไปด้วยตุ๊กตุ่นตุ๊กตานะครับ ที่ ถ่ายรูปไปให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ ทำให้มันมีน้ำหนักเกินนะครับทำให้ balance เรือมันไม่ได้ แล้วก็จมลงในที่สุดนั่นเองครับ และนี่คือวิธีการกู้เรือนะครับ ก็คือเอามาทีละชิ้นนะครับ ทีละชิ้นแล้วก็มาล้างนะครับ เพราะว่ามันจมอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรถึง 333 ปี พอมาล้างทีละชิ้นเสร็จแล้วนะครับ เขาก็มาประกอบ นะครับ ประกอบเป็นเรืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ และเรือที่ลำใหญ่ขนาดนี้นะครับ แน่นอนครับต้องใช้ไม้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ในการที่จะสร้างเรือมาหนึ่งลำนะครับ นี่ก็จะได้เรือลำใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่เรียกกันว่าหมดบ้านหมดเมืองกันเลยนะครับ นี่ก็มีคนที่เป็นแรงงานในการ ทำเรือลำนี้ก็เยอะมากมายนะครับพอทำออกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเอาลง นะครับ เอาลงทะเล และนี่คือเหตุการณ์ที่ พบในระหว่างที่เอาลงทะเลนะครับ ก็พบว่า จมเลยภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ จำไม่ได้จริงๆว่าคือกี่นาทีนะครับ นี่คือ story หรือเรื่องราวนะครับของเรือลำนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็จะมีการคัดเลือกต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการทำเรือนะครับ ต้องมีการกำหนดนะสเปคของต้นไม้ด้วย ว่าต้องมีความยาวเท่าไหร่นะครับ อยากได้ไม้แบบไหนนี่มี layout ของต้นไม้ด้วยนะเจ๋งดีนะครับ เพิ่งรู้นะเนี่ยก็มีวิศวกรนะครับเป็นคนคิดนะครับ แล้วก็ เอาไม้ต่างๆนะครับ มาประกอบเรือนะครับ และนี่คือวัสดุที่ใช้ในการ มีทั้งเลื่อยขวานนะครับ อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว มีไสไม้โอ้นี่ไสไม้สมัยก่อนนะครับใส่กัน น่องโป่งมีเขาเรียกอะไรนะวัดระยะนะครับ มีไม้ฉากด้วยเนี่ยครับไม้ฉากนะครับ และนี่ก็คือ ตัวที่เป็น โครงของเรือนะครับ โครงเรือนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับบอกเลย สำหรับใครที่ชอบเรือนะครับต้องมาเลยนะครับเนี่ย หลังจากได้โครงเรือแล้วนะครับก็จะมาต่อเป็น ลำเรือนะครับท้องเรือท้องเรือท้องเรือ พอได้ ท้องเรือด้านล่างเสร็จนะครับ ก็จะประกอบเป็นด้านข้างของเรือนะครับ จริงๆเขาก็มีการทดลองแล้วนะครับ ตอนที่เขาได้ข้างๆเรือเนี่ย มีการนำลงน้ำแล้วครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่า มันใช้ได้นะครับ ก็เลยมีการเขาเรียก ดีใจนะครับโหยินดีโห่ร้องกันมากมายนะครับว่ามันลงได้นี่นา แต่ปรากฏว่าพอ ประกอบเรือ จนเสร็จนะครับ ได้มีการเพิ่มเติมสิ่งที่ มันไม่จำเป็นเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะทำให้ เรือลำนี้ก็จมลงในที่สุดนั่นเองนะครับ และแล้วเราก็มาถึงพระราชวังแห่งประเทศสวีเดนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่ดู 360 องศาเลยทีเดียวเราอยู่จุดกึ่งกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูภายในห้องนะครับ ว่าในแต่ละห้องมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วเจอกันข้างในครับ
แม้ว่ากษัตริย์จะไม่ได้ประทับที่นี่ตลอดเวลา แต่ที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ทำงาน และใช้สำหรับงานสำคัญของราชวงศ์สวีเดนครับ ตัวอาคารสถาปัตยกรรมแบบบาโรกสวยงามและสง่างามมากๆ พระราชวังหลวงแห่งนี้เป็นหนึ่งในพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดของโลกครับ โดยมีห้องและโถงต่างๆถึงกว่า 600 ห้อง แม้กษัตริย์คาร์ลที่ 16 คุสตาฟและราชวงศ์จะประทับที่ดรอตนิงโฮมพาลาสนอกเมือง แต่ที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ทำงานหลักของพระมหากษัตริย์ และเป็นศูนย์กลางการจัดงานรัฐพิธีต่างๆที่สำคัญของประเทศ ข้างในวังมีห้องต่างๆ เปิดให้เข้าชมเยอะมากครับ ทั้งห้องโถงรับรองสุดหรู ห้องเก็บสมบัติและพิพิธภัณฑ์โบราณ นี่แหละครับ คือศูนย์รวมอำนาจและประวัติศาสตร์ของสวีเดน มีพิพิธภัณฑ์สมบัติที่เก็บเครื่องราชกุฏภัณฑ์อันล้ำค่าของราชวงศ์ รวมถึงพิพิธภัณฑ์โบราณที่เก็บงานประติมากรรมจากยุคคลาสสิกอีกด้วยครับ เมื่อเข้าไปด้านในเนี่ยสิ่งที่ห้ามพลาดเลยคือห้องชุดรัฐพิธี State Apartment นะครับ ที่ถูกตกแต่งอย่างหรูหราด้วยสไตล์รอโคโค่และนีโอคลาสสิก จบลงไปแล้วครับสำหรับทริปประวัติศาสตร์ที่ Stockholm ของเรา ได้ทั้งความรู้จากเรือยักษ์ Vasa และความอลังการจาก RoyalPalace อย่าลืมกดไลค์และติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า
มุมนี้มันต้องได้อะ